ทุกคนรู้ไหมครับว่า วัดภูยอดรวยนอกจาก มีองค์พญางูใหญ่นาคราชองค์ดำแล้ว ปัจจุบันยังมี องค์พญาสีทองหานาคราชนะครับ พญานาคองค์สีทองสูงกว่า 7 เมตร ยาวกว่า 50 เมตรนะครับ อยู่บริเวณวัดภูยอดรวยทางเข้า ภูยอดรวยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปชม กันนะครับว่า วัด ภูยอดรวยมีองค์พญานาคสูงกว่า 7 เมตร ตามกันไปค่ะ นี่ครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่วัดภูยอดรวยแล้ว เดี๋ยวเราพาเข้าไปไหว้ พระกันก่อนนะครับ นี่จะเป็นองค์ พระโตยอดรวยนะครับ นี่ตรงนี้เป็นทางเข้าไปไหว้หลวงพ่อ โตภูยอดรวยนะครับ นี่เป็นพระพุทธรูปองค์สีขาว อยู่กลางเกาะนะครับ เป็นเกาะ นี่อันนี้เป็นเกาะทางเข้านะครับ นี่เป็นพระหลวงพ่อโตยอดรวยครับ เป็นพระพุทธรูปองค์สีขาวนะคะ สวยมากเลยค่ะ นี่ตรงนี้เป็นหลวงพ่อโตยอดรวยครับ เป็นพระพุทธรูปองค์สีขาวปางสมาธิครับ ประดิษฐานอยู่ใต้ต้นโพ อยู่ลักษณะเหมือนเกาะกลางน้ำเลยนะคะ อยู่บริเวณวัด ภูยอดรวย เราไป ไหว้พระกันนะคะ ตรงนี้เป็นสะพานปราบเซียนนะครับไม่มีราวจับ สะพานข้ามน้ำไปเลยนะครับนี่ ข้ามเกาะเข้ามา เดี๋ยวเราพา ไปไหว้องค์พญาสิงห์ทองหนาคราชนะครับพญาสิงห์ทอง เป็นพญานาคองค์สีทองนะครับ นี่ อยู่ด้านหลังเลย ด้านหลังจะเป็นภูเขาสวยมากเลยครับบรรยากาศเป็นลานกว้างมากเลย นี่นะครับ จะอยู่ด้านหลังขององค์พระนะครับ มีองค์พระโต ภูยอดรวย ฝั่งนี้ก็จะเป็น องค์พญานาคสีทอง โอ้ลมแรงมาก ตรงนี้เป็นองค์พญา สิงห์ทอง พญาสิงห์คำ นี่ พญาสิงห์คำ พญาสิงห์ทองนาคราชครับ เป็นองค์พญานาคสีทอง สูงกว่า 7 เมตร นี่นะครับ ตรงนี้เป็นองค์พญาสิงห์ คำสิงห์ทองนาคราชนะครับ เป็นรูปปั้นพญานาคสีทอง ความสูงกว่า 7 เมตรนะครับ แล้วก็ความยาวกว่า 50 เมตร ด้านหน้าก็จะเป็นรูปในปางรูป เหมือนเป็นองค์ท่านนะครับ เป็น ในร่างมนุษย์ ถือถุงเงินถุงทองอยู่นะครับ เป็นองค์พญานาค ที่มากด้วยทรัพย์สินเงินทองนะครับ ดูจากรูปแล้ว มีถุงเงินถุงทองสามารถขอพร จากองค์ท่านได้นะครับ นี่ เดี๋ยวเราพาดูบรรยากาศรอบๆนะครับ เป็นองค์พญานาคขนาด ใหญ่มากนะครับ ตั้งอยู่ด้านหลังก็จะเป็นเนินเขา บรรยากาศดีมากนะครับเนี่ย เป็นลานกว้างมากนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นวิวภูเขา บอกเลยสวยมากครับนี่ เดี๋ยวเราพาเข้าไป ชม ด้านข้างครับ เขาบอกว่าให้เดินเวียน ขวา3รอบจะสามารถเดินเวียน ลอดท้ององค์ พญานาคของท่านได้นะครับ นี่ จะเดิน ตรงนี้เดินลอด ท้อง ขององค์พญานาคนะครับ นี่ ฝั่งโน้นก็จะเป็น ฝั่งโน้นจะเป็น ภูยอดรวยของ บริเวณตรงพญานาคราชองค์ดำนะครับ พญางูใหญ่ นี่ นี่อันนี้บริเวณวัดกว้างมากนะครับนี่ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเหมือน น่าจะกำลังปลูกแปลงดอกไม้ อันนี้ปลูกเสร็จน่าจะสวย ด้านข้างองค์พญานาคเลยนะครับ นี่เดี๋ยวเราพาชมด้านข้าง เป็นองค์สีทองนะครับ จะไม่เหมือนองค์ นาคราชองค์นั้นจะเป็นองค์สีดำ องค์สีดำจะมี5เศียรแต่ องค์สีทองมี1เศียรแล้วก็เป็นสีทองบริเวณ ลาน หน้าภูยอดรวยเลยนะครับนี่เป็น อยู่บริเวณวัดภูยอดรวย จะเป็นอีกที่หนึ่งกับ วัดภูยอดรวยที่อยู่ ขององค์พญานาคองค์ดำนะครับ พญานาคองค์ดำจะต้องเดินทางเข้าไปอีกฝั่งโน้น จะเป็น บนภูยอดรวย ตรงนี้จะเป็นวัด ภูยอดรวยนะครับ ก็กำลังสร้าง ฝั่งโน้นจะเป็นบ่อน้ำ อันนี้เป็นแปลงดอกไม้ ถ้าน้องดอกไม้เกิดน่าจะสวยมากเลย ก็ด้านข้างองค์ท่านนะครับ เดี๋ยวเราไป ไหว้ขอพรกัน เนี่ยชุดไหว้ก็จะมี พวงมาลัยแล้วก็ดอก พวงมาลัยดอกดาวเรืองแล้วก็ ธูป กี่ดอก5ดอกนะครับ เดี๋ยวเราไปไหว้ขอพรองค์ พญาสิงห์ทองสิงห์คำ กันนะครับ
เงินดอลลาร์
เงินเอสเงินหยัง
ตรงนี้เป็นองค์ปู่ในร่างของมนุษย์นะครับ
US
เป็นองค์ถือถุงเงินแล้วก็ถุงทอง ด้านล่างขององค์ปู่ก็จะเต็มไปด้วย ทรัพย์สินเงินทองนะครับ นี่เป็นเหรียญเป็นเงิน
หาอยู่ หาอยู่
บรรยากาศดีมากเลยนะครับ นู่นทุกคนดูด้านหลังขององค์ปู่ เป็นเนินเขา ดอกไม้ใบไม้กำลังเปลี่ยนสีด้วย เป็นสีแดงสวยมากเลย เหมือนเป็นฤดูใบไม้ร่วงนี่ เดี๋ยวเราพาไปดูด้านหลังขององค์ปู่นะครับ ด้านหลังขององค์ปู่ก็จะเป็น สระน้ำ นี่สระน้ำได้ทำเป็นน้ำตกด้วยนะครับนี่ตรงนี้ สระน้ำเดินได้รอบเลย ตรงนี้ก็จะเป็นลานดอกไม้ปลูกดอกไม้เต็มเลยครับเนี่ย กำลังปลูก อีกประมาณเดือน2 เดือนน่าจะ โตน้องน่าจะโตนี่เป็นองค์ปู่นะครับ นี่ฝั่งนี้ก็จะเป็นลานสระน้ำ แล้วก็น่าจะ เป็นน้ำตกด้วย สวยมากเลย องค์ปู่สวยมากเลยครับกับลานด้านหลัง บรรยากาศดีมากเลย ตรงเนี้ย เป็นองค์ปู่สีทอง แล้วด้านหลังเป็นวิวเขาแบบสวยมากนี่บรรยากาศดีมากเลยทุกคน เดี๋ยวเราพา ไปดูมุมสูงกันดีกว่า มุมสูงน่าจะสวยมาก ไปกันเลยไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ